สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานกาชาดประจำปี 2554 วันนี้เวลา 17:03 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินยังสวนอัมพร ทรงเป็นประธานเปิดงานกาชาดประจำปี 2554 ซึ่งสภากาชาดไทยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 30 มีนาคม ถึง 7 เมษายนนี้ รวม 9 วัน 9 คืน ภายใต้คำขวัญ 84 พรรษามหาราช ตามรอยพระบาทกาชาดช่วยไทย ถวายไทยองค์ราชัน เพื่อหารายได้โดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทย สำหรับกิจกรรมภายในงานกาชาดปีนี้ วันธรรมดาเริ่มงานตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา และวันที่ 7 เมษายน ซึ่งเป็นวันสุดท้ายปิดงานเวลา 24 นาฬิกา ซึ่งหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนกว่า 200 หน่วยงาน ได้มาร่วมออกร้านและจัดแสดงกิจกรรม รวมถึงความบันเทิงต่างๆ มากมาย ทั้งการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค จัดกิจกรรมเสี่ยงโชคชิงรางวัล การสอยดาว การสอยกัลปพฤกษ์จำหน่ายสลากกาชาดผลิตภัณฑ์โครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา ร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทย ร้านศิลปาชีพ 904 ร้านองค์อุปนายิกาสภากาชาดไทย มูลนิธิพระดาบส มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย เป็นต้น นอกจากนี้สมาคมแม่บ้านทหารบกยังได้ร่วมออกงาน โดยมีการร่วมออกร้านจัดกิจกรรมปิงปองพาเพลิน ถ่ายรูปกับดาราในสังกัดช่อง 5 ช่อง 7 สี จำหน่ายสินค้าของสมาคมแม่บ้านทหารบก ให้บริการนวดตัวนวดเท้า รวมทั้งในวันสุดท้ายจะมีการจับสลากกาชาดรางวัลรถเบนซ์ C250 และรถกระบะอีซูซุอีกทั้งรางวัลทองคำและตู้เย็นอีกด้วย